ขอเสียงสั้นๆนะคะ ขอบคุณอาจารย์เดชาเจ้าภาพใหญ่เนาะ นะคะขอบคุณพนักงานเจ้าภาพกันและกันนะคะ มาจากว่าน้องอย่างนะ นะคะมานี่นะคะ ทีมงานปีศาสาวแสงดาวสีภูไทยมาพบปะกับพี่น้อง เป็นปีแล้วเนาะเพื่อนเนาะ นะคะได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ มาปีนี้คือเท่าแท้เพราะว่าเนื้อยา <laughs> เท่าปนี้ยังไม่พอนะมวย ขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์เดชาด้วยนะคะขอบคุณไปทางเจ้าภาพและกับพี่น้องสุขุสุขคนนะคะที่ไว้วางใจทีมงานแสงดาวสีภูไทยในมือนี้พี่น้องมักมวนมักซืนออกมาโยมาหยอดน้ำกันเนาะ มือนี้นะคะคือเจ้าของเครื่องเสียงไงกันมานะคะ แฟนอาจารย์ต๋องนะ <laughs> เห็นว่าเถ่ากระจ่างเลยไปนั่งในเด้อ <laughs> นะคะ